รู้ว่าเด็กในท้องก็หนึ่งก็คือไปซื้อที่ตรวจปัสสาวะมาว่ามีการตั้งครรภ์มีฮอร์โมนของการตั้งครรภ์หรือเปล่า
ค่ะ
การตรวจปัสสาวะก็ยังไม่ใช่ยืนยันว่าการตั้งครรภ์นะคะก็ต้องไปพบแพทย์ว่ามีการตั้งครรภ์ถุงการตั้งครรภ์มีทารก
อืม
อยู่ในมดลูกหรือเปล่านะคะได้ยินเสียงหัวใจเต้นหรือเปล่าอันนี้ถึงยืนยันว่าตั้งครรภ์ สรุปว่าการตั้งครรภ์นั้นจะต้องพบการมีเด็กนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ามี product หรือว่า product ของเด็กนะคะอยู่ในมดลูกอันนั้นก็เรียกว่าเป็นการตั้งครรภ์นะคะปัจจุบันง่ายมาก
ค่ะ
สมัย50ปีก่อนเนี่ยน้องต่างคิดดู ท้องนี่ไม่รู้เลยนะคะ
อ้อค่ะ
โอ้ต้องจับชีพจรนะเห็นไหม
อา
ในหนังในละครจับชีพจร
อาๆค่ะๆ
แต่ว่าปัจจุบันนี้การตั้งครรภ์ก็ไป
<chuckles>
7-Eleven นะคะซื้อที่จุ่มมาจุ่มดูแล้วก็ไปพบแพทย์ซึ่งเมืองไทยนี้เจอแพทย์ได้ไม่ยากนะคะ
ค่ะ อืม
ง่ายกว่าต่างประเทศเยอะนะคะ